DICKIES BIRD
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะกับช่อง DICKIES BIRD นั่นเองนะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมาทำเมนูที่แบบว่าง่ายๆนะครับ ที่เราไปหาซื้อที่เซเว่นกันนะครับผม ซึ่งอย่างแรกนะครับ เราซื้อข้าวสวยหอมมะลิมาครับ หนึ่งกล่องนะครับผม แล้วก็หมูทอดพริกกระเทียมนั่นเองนะครับ เมนูที่เราจะทำนะครับก็คือข้าวกล่องผัดหมูทอดพริกกระเทียมนั่นเองนะครับผม ซึ่งอุปกรณ์เสริมที่เรามีอยู่แล้วก็คือนี่น้ำมันพืชนะครับผม แล้วก็ซอสพริกศรีราชานั่นเองนะครับ แล้วก็หนังไก่กรอบนะครับผม เป็นท็อปปิ้งนะครับ กินคู่กับข้าวหมูทอดนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับผม เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราเปิดกระทะก่อน อู้ โอเค เปิดกระทะแบบเบาๆแล้วท่านผู้ชม อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวรอให้กระทะเซตตัวก่อนนะครับผม พอกระทะเซตตัวนะครับผม เราก็ใส่น้ำมันพืชนะครับ ลงไป อ่า ประมาณนี้นะครับผม โอ้ โอเคครับ ประมาณนี้ เราก็ฉีกซองเลยครับผม หมูทอดพริกกระเทียม แล้วก็เทใส่ไปเลยครับ อืม โอ้โห อ๋อ โอ้ อื้อหือ ของแท้ กลิ่นพริกกับกระเทียมนี่ตีขึ้นมาแล้วท่านผู้ชม แยกออกจากกันก่อนนะครับ นะ น่าจะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือสูตรใครสูตรมันนะครับ ซึ่งผมจะใส่นี้ด้วย ซอสพริกศรีราชา ราดลงไปเลยครับผม แต่จริงๆก็ราดประมาณสักสองช้อนโต๊ะนะครับ ไม่เกินนี้ แต่ผมก็จะกะ ประมาณนี้ นี่ โอเค เราดับไฟเลยครับ แค่นี้ครับ ง่ายๆ คือไม่มีอะไรมากมายนะครับ คือเราก็คั่วให้มัน ให้ซอสพริกมันซึมเข้ากับตัวเนื้อหมูนะครับ มันก็จะมีความเผ็ดๆหน่อย แบบคล้ายๆคือแบบราดซอสอะไรเงี้ย เสร็จแล้ว นี่ครับผม เสร็จแล้วครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอา นี่ นี่ ปึ๊บ อ่า โอเค ปึ๊บ เดี๋ยวเราเก็บของก่อน เดี๋ยวมันจะเกะกะ ค่อยๆเอาไปราดนะครับ เราจัดจานให้มันแบบสวยงามให้มันน่ากินสักหน่อยนะครับ หมูทอดเนี่ยคือให้เยอะมากเลยนะครับ กินสองคนได้ครับ เอาง่ายๆ แล้วก็นี่เลย ฉีกซองไปเลย เราก็จะราดเข้าไปเลย เสร็จแล้วนะครับผม นี่โคตรน่ากินเลยครับผม ลองไปหาทำตามกันได้นะครับ หรือว่าจะเอาเป็นไก่ทอดก็ได้นะครับผม มันก็ได้เหมือนกันนะครับผม มา เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่า อืม เรียกว่าพริกลูกโดดโคตรอร่อยอ่ะ คือมันจะคล้ายๆแบบว่า เมนูแบบ ราดซอสราดพริกอะไรเงี้ยครับ คือเราไม่ต้อง เตรียมเครื่องปรุงอะไรเยอะเลยครับแค่ฉีกซองแล้วเอามาผัดราดซอสพริกคือจบเลยครับง่ายๆเลยแล้วก็โรยท็อปปิ้งแบบ ตามความชอบครับหนังไก่ก็ได้หรือว่าจะเป็นแคบหมูอะไรเงี้ยกินคู่กัน โคตรดี อืม เดี๋ยวขอกินน้ำก่อนนะครับ หมดแล้วนะครับผมกับเมนูข้าวกล่องผัดหมูพริกกระเทียมนะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ลองไปหาทำกันได้นะครับบอกเลยว่าอร่อยถ้าเกิดเอาซอสพริกศรีราชาราดแล้วก็คั่ว คือแบบโคตรดีเลยครับผม แล้วก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
Oh, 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 oh.